วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า คริสต์มาสเนาะ ขนาดประชุมมิตรภาพนะ จี บี ซี ทหารทัพ ภาคสองเสียขาเป็นขาที่เก้าพี่น้องขาพื้นที่ตาควายเนาะเอาบอ อืมนี่อยู่ในขณะประชุมนะแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะพี่น้องเป็นสิ่งที่มันน่าด้านมากสำหรับเขมรเนี่ยการมาประชุมยื่นข้อเสนอให้กลับไปยึด สัญญานะคะของตั้งแต่หยุดกรกฎาเนาะและ ขอคืนพื้นที่ที่เรายึดได้แม่แต่ละข้อเสนอมันนี่นะมันขนาดเขมรมันมาลุกลานประเทศไทยได้พี่น้องขามันยังกล้าเสนอนะแล้วทีนี้เข้าโต๊ะสันไอเข้าโต๊ะ ยื่น ขอสันติหยุดหยุดเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันนี้ก็ไม่หยุดถึงแม้จะอ่อนลงนะไม่หยุดนะแล้ววันนี้ทหารกล้าเราก็มาเสียขาที่เก้า พี่น้องขาและข้อตกลงของเขาเนี่ยให้กับสภาพเดินเดิมคืน จุดที่ยึดมาได้ กลับไปให้กับเขาบ้าบอคอแตกไหมอืมถ้าเป็นไปได้นี่บอกเลยว่าประเทศไทยก็คงอยู่ใต้อำนาจเขมรละพี่น้องขาฟังแล้วอ่ะเนาะแต่เราก็อุ่นใจอย่างณขณะนี้นะนายกอนุทิน ก็คือพูดได้ใจนะคะกับประชาชนว่าสิ่งที่ยึดมาได้เราไม่ขอให้ใครนะเออถ้าไม่จบ เราลุกต่อนะคะเพราะเขาต้องยอมรับสัญญากับเราอันนี้ถูกนะแล้วพอเขมรมาประกาศชาวโลกเปล่าๆว่าเขาถือสัญญาสัญญาตรงไหนมึงบุกอยู่แล้วตอนนี้ก็เรียกอะไรทหารเพิ่มแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาชายแดนแต่คำพูดหน้า ในสันในในกององค์กองประชุมนะคะ จะไปนั่งเว่าให้เสียเวลาเสียค่าเข้าค่าน้ำเฮ็ดอย่างพี่น้องขาว่าแล้วโมโหนะ การพูดเรื่องการ ทุบ อะไรนะยึดได้เราก็ทำลายในสิ่งที่เป็นของเขานะฟ้องศาลโลกว่าทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเขามันจะสำคัญด้วยชีวิตของมนุษย์เหรอนายกตอบคำนี้ถูกใจมากเลยนะคะรูปปั้นพี่แขนเออยัง ไม่มีค่าเท่านะเปรียบเทียบกับแขนขาทหารและก็ชีวิตของทหารไทยเออเหยียบมันให้ละลายไปนะยิ่งฟังวันนี้แล้วยิ่งสูญพี่น้องขายิ่งมารู้ว่าเอ่อทหารกล้าของเรานะคะเหยียบบุ้มเนาะแถวปราสาทตาควายนะคะ ขาดเป็นลายที่เก้าเราก็เจ็บระนาวนะคะแล้วฟ้องศาลโลกเนาะศพเกลื่อนกาด ไม่ยอมเก็บแต่ภาพเมื่อวานนี้ดูสภาพดิว่าเขาน่ะเสียหายขนาดไหนก็ขอแสดงความเสียใจกับทหารกล้าเนาะเพราะคำว่าทหารกล้าปกป้องชาติไม่ว่าประเทศเขาหรือประเทศเราเพราะมันมาจากเบื้องบนแต่ ความน่าสมเพชเวทนาประเทศเขมรคือไม่เห็นคุณค่าของวีรบุรุษปล่อยให้ทิ้งเป็นเหยื่อของอีแร้งอีกาให้เน่าเหม็นกุ๊กคว้าแถมประเทศไม่ยอมรับว่าเป็นของประเทศไทยแล้วทำไมถึงได้เอาข้าวสารอาหารแห้งไปกองเอ่อ เต็มสนามนั่นคือจำนวนคนตุยเด้พี่น้องค่ะ น่า น่าอนาถจริงๆประเทศเขมรเนี่ย เออจะ ไม่ต้องไปรอประชุมแล้วสรุปยี่สิบเจ็ดแล้วหยุดเถอะในเมื่อคนเรานะเสียค่าน้ำ เปิดค่าห้องเสียไฟไปนั่งคุยเปล่าๆพี่น้องค่ะอันนี้ความรู้สึกของค่อยเด้อเดือดคักวันนี้วันที่ยี่สิบห้าพี่น้องค่ะพอมารู้ข่าวนะแล้วยิ่งประเด็นที่เขาขอ รังเกียจประเทศไทยอืมทำลายประเทศไทย ขอร้องให้เด็ก ฟ้องศาลโลก ยู เอ็น ว่าประเทศไทยปิดกั้นการเรียนของเด็ก ยังจะให้เด็กเข้ามาเรียนประเทศไทยดูที่ชาติสันดานเขมรเด็กๆที่มาเรียนประเทศไทยพอกลับประเทศตัวเองทำวิดีโอด่าภาษาไทยใส่ประเทศไทยน่าเอาไหมงบประมาณแปดร้อยล้านตัดได้แล้วและทำไมรุ่นไหนที่ยกให้พี่น้องขาเอออันนี้ว่าความรู้สึกประชาชนธรรมดาที่เห็นสิ่งการกระทำของเขมรสร้างเฟกนิวเอ่อเพื่อทำลายประเทศไทยอยู่ทุกๆวันแล้วก็ฟ้องศาลโลกนะให้ทุกประเทศดูประเทศไทยไม่ดีแม้กระทั่งเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่นะอเมริกาที่ซีเรียทหารตัวเองเสียแค่สองคนโอ้โหเอาซะลุยแหลกลานแต่ตัวเองทำขึ้นเวทีพูดถึงประเทศไทย นะ ว่าเราเป็นประเทศใหญ่ ไปรังแก ประเทศเล็ก คิดดูดิมีใครบ้างยืนอยู่กับประเทศไทยณวันนี้เอาจริงๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาจริงๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะใจไทยต้องแข็งเอ่อรัฐบาลไทยทหารไทยต้องแข็งเอ่อต้องปกป้องชาติด้วยตัวเราแต่ถ้าลบครั้งนี้เสร็จสิ้นด้วย เราทั้งสองและกดเขาให้จมดินโดยไม่ฟังประเทศใครแล้วประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนี่คือความรู้สึกของยายนะเป็นประเทศที่ไม่ต้องพึ่งพาใครเพราะพึ่งไม่ได้ ฟังดีๆความรู้สึกเหมือนกับบิ๊กเล็กท่านพูดออกมาเนี่ยความรู้สึกว่าเราลบกันอยู่นี่ฟังดีๆนะเหมือนคล้ายจะมีมิตรภาพที่ยืนอยู่กับเราแต่สุดท้ายแล้วฟังดีๆเรากลายเป็นโดนตำหนิว่าประเทศใหญ่ นะไปรังแกประเทศเล็ก ไม่มีคนยืนอยู่กับเรานะทุกคนผลประโยชน์ทางนั้นเนาะเออเพราะฉะนั้นน่ะรอบนี้รู้ชัดออกมากับ ความเป็นจริงขนาดนี้ลุยมันด้วยแรงเราบอกเลยครั้งนี้คือการประชุมคือประเทศระหว่างสองประเทศปานนั้นวันนี้ยังเรียกร้องที่จะไปประชุมมาเลเซียประชุมมาเลเซียนะประเทศเขานะก็ถือว่าได้ใจแหละนายกอนุทินตอนนี้กับประชาชนและทหารนะคะว่าอืมยืนหยัด ตอนนี้ก็คือรับสมัครทหารเนาะเป็นแสนนายเพื่อเต็มใจที่จะมารับใช้ชาติและมีเงินเดือนอ่าหมื่นสองนะคะสี่ปีนะฮะแล้วมีสิทธิ์ต่อเนื่องที่จะทำงานต่อเนาะถ้ามีอนาคตอยู่ในนี้เพื่อปกป้องชาติและลุกขึ้นมาสร้างรั้วถ้าทำได้จริงๆบอกเลยว่าตอนนี้การหาเสียง นะประชาชนประชาชนชาวไทยทั้งประเทศต้องการให้นายกปกป้องชาติ ตัดเขมรออกจากระบบประเทศไทย นะเออถ้าตัดออกไม่ได้ก็คือเหยียบมันให้จมไม่ให้มันใหญ่มากล้าคุยกับเราอีกไอ้มาทำร้ายกับเราอีกถ้ารอบนี้ตกลงสรุปกันด้วยสัญญาแล้วสัญญามันกล้าเสนอให้เราทำตามมันในมุมของมันได้ยังไงในเมื่อมันมาเหยียบเราขนาดนี้มันเอาความน่าสงสารแต่ว่าความร้ายกาจของมันอยู่ข้างในนะเออตรงเนี้ย นะต้องเหยียบมันให้จมดินแล้วยอมตามกฎของประเทศไทยเท่านั้นแล้วไม่ต้องออกรับคำสั่งจากประเทศไหนอันนี้แหละเราถึงจะชนะเขมรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และถาวรจีรังยั่งยืนโดยที่มันไม่กล้าลูกหลานไม่กล้าลุกขึ้นมาแตะประเทศไทยอีกสร้างรั้วยึดแล้วไม่มีคำว่าคืนสนามรบคือสนามรบ นะเออไม่หยุดยึดเข้าไปจนถึงกลางเลยนะณวันนี้ก็ดีใจของขวัญคริสต์มาส ยึดเนินสามสองสองเหรอจำผิดไหมเนี่ยเป็นจุดรอบปราสาทตาควายที่เป็นจุดดีนะฮะยึดแล้วคือของไทยธงชาติไทยสะบัดตรงไหนอย่าได้ยอมให้มันเข้ามาเหยียบอีก สร้างกำแพงสร้างกำแพงนะฮะ อย่างปากพูดนะนายก ตอนนี้คือวิกฤตโอกาสถ้าทำได้อย่างที่พูดเพราะมันกำลังเกิดอืม บอกเลยได้ใจคนทั้งประเทศ เจ้าได้เป็นนายกต่อแน่นอน